No I can never go 悪魔のささやきがこれ手には負えない現実、追い詰められ Draw the clear 神にも見放されし心の隙狙われ眼差し、正しさで裁き合うようなこの世界で陰惨な闇を隠し、息づく Live Dead For それでも光探し抗い続け叫べよへげて逃げないで自分を Break it through Dealing with the devil.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราก็อยู่กับครูกาย
และน้องสมายครับ
อ่าวันนี้นะครับพวกเรานะครับก็จะมารีวิว Dx Revice Driver และ Lex Vistamp อันนี้ก็เป็นแบบใหม่อีกแล้วนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเซเบอร์ที่เรารีวิวกันไปเนี่ยน้องสมายบอกว่าชอบที่สุด เพราะว่าเป็นดาบแล้วก็มีหนังสือด้วยเนาะ
ใช่ครับครูกาย แต่ว่าซีรีส์เนี้ยน่าจะต่อจากคราวที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วเป็นหนังสือ คราวนี้ก็เป็นสแตมป์ตัวการบ้านไงครับ
เออเนาะเฮ้ยไม่ไม่รู้ว่ามีใครแบบว่าคิดเหมือนพวกเราสองคนหรือเปล่านะว่าเซเบอร์อ่ะมันเป็นหนังสือส่วน Revice มันเป็นสแตมป์มันเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนเราไปโรงเรียนอ่ะเราพกสมุดการบ้านไปแล้วคุณครูอ่ะก็จะมีสแตมป์แปะว่าส่งแล้วเออทำไมเราไม่คิดถึงอันนี้กันอ่ะจริงด้วยจริงด้วย
เห็นแล้วสมายเนี่ยอยากจะลองแปะสักทีหนึ่งจริงๆครับ
ใช่แต่สแตมป์อันนี้นะครับนอกจากที่จะแปะได้แล้วนะคะยังมีปีศาจโผล่ด้วยนะแปะแล้วต้องระวังให้ดีมันจะโผล่ออกมาโอเคกล่องนี้นะครับครูกายก็ได้มาจากกลุ่มเซนไตไรเดอร์อีกแล้วเฮ้ยทายดีกว่าครูได้มาราคาเท่าไหร่กล่องนี้
คิดว่าน่าจะไม่ถึงพันนะครับ เพราะกลุ่มนี้เนี่ยเขาขายถูกมากเลย
เฮ้ยจริงของเรานะกลุ่มนี้ขายถูกจริงกล่องนี้ครูได้มาไม่ถึงพันใช่เหมือนที่สมายบอกเลยไม่ถึงพันโอเคเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องนี้นะครับจะมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับจะคุณภาพดีงามเหมือนราคาที่ได้มาหรือเปล่านะครับถ้าพอแล้วนะครับพร้อมที่จะขายวิญญาณให้กับปีศาจหรือยังครับน้องสมาย
ไฟติดขึ้นมาแล้ว พร้อมมากเลยครับ
ไอ้ยะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปดูกันเลยเย้และนี่นะครับก็คือหน้าตาที่แท้จริงนะครับของ Revice Driver และ Lex White Stamp ซึ่งมีต้นแบบมาจาก Stamp นะครับ แล้วก็เป็น T-Rex นะครับ
ซึ่งเป็นสายพันธุ์ของไดโนเสาร์ที่น้องสมายชอบมากๆเลยครับ
อ่าใช่ น้องสมายบอกว่า T-Rex เป็นไดโนเสาร์ที่ เขาชอบที่สุด อุ๊ย ผมฟูแล้วอะแต่ผมดีๆสิ ผมฟูเป็นปีศาจเลย
ก็ปีศาจคู่หูครูกายไงครับ
เขาบอกว่าเขาจะเป็นปีศาจให้ครูกาย เดี๋ยวครูจะเป็นอิการาชิอิกิให้ ส่วนเราอะเป็นไวส์ให้ครูที อ่าโอเค อย่างที่บอกนะครับว่าพวกเรานะครับใส่ถ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง Revice Driver และ Lex Stem อ่าและ Lex White Stem อันนี้ครูก็ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้ว เราจะเล่นกันเลยดีไหม นี่ไง พอกดปุ๊บนะ มันจะเป็นอย่างนี้พวกเรา หนึ่งสองสาม นี่ พอแปะที่ตัวเองปุ๊บ มันจะอย่างนี้ นี่ แล้วสมายก็จะโผล่มาในรูปแบบของ Vice นั่นเอง นี่แปลงร่างจริง ถ้าสมายแปลงร่างเป็น Rider Vice ได้นี่ฮาเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นด้วยกันเลยเนาะไมายเนาะ
จัดไปครับครูกาย
อ่าโอเค เรามาแปลงร่างก่อน แต่ก่อนจะแปลงร่างเนี่ย พระเอกต้องบอกว่าอะไรนะ
ไฟติดขึ้นมาแล้ว
ใช่ พระเอกต้องบอกว่า ไฟติดขึ้นมาแล้ว แล้วก็ อ่า แล้วเราก็ทำการแปะที่ตรงนี้ครับ เฮ้ย แปลงร่าง นี่คู่หูสุดแกร่ง เรามาเป็นคู่อยู่แล้วไม่ต้องกลัว จริงๆแล้วมาสไรเดอร์ที่มาเป็นคู่แบบนี้นะครับ ก็จะมีอ่า Revice กับ Double เนาะถ้าใครรู้ว่าไรเดอร์ตัวไหนนะครับ ต้องแปลงร่างเป็นคู่นะครับ ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะ เราสับทีนึง กดที่หนึ่ง Remix เราจะแปลงร่างเป็น T-Rex นี่พวกเราสองคน รวมกันเป็นหนึ่ง ทีนี้มันก็จะมีไม้ตายด้วยนะครับ น่าจะไม่ต้องกดเลยแล้วมั้ง สามนาทีนะ แล้วเราก็ สับได้เลย Grabbing Finish อันนี้คือไม้ตายของจริง อันนี้คือ Rider Kick แล้ว อ่า พวกเราสองคนนะครับจะบัตร Rider Kick ด้วยกัน
งั้นก็คลิกคู่กันไปเลยครับ
จัดไป อืม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Dx Revice Driver และ Lex Vistamp ก็หวังว่าทุกคนนะครับ จะทำไมเอ่ย
ก็หวังว่าทุกคนนะครับ จะสนุกไปกับการรีวิวของพวกเราสองคนนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้คือแบบว่ามันต้องเป็นบทของครูสิ เราพูดเองไงเหรอ
รอบนี้ครูกายไม่ต้องเลยครับ เดี๋ยวไม้จัดให้เอง
โอ้โห เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ อ่ะ เอาช่องครูไปเลย มีการบอกอะไรนะ อ่า ครูไม่ต้อง เดี๋ยวมาเอง อ่ะ โอเค โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อ่ะ ตามสคริปต์เลยลูกเอ้ย ถ้าชอบใจก็อย่าลืมอะไรนะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับพวกเราสองคนด้วยนะครับ
โอเค ตามนั้น ตามนั้นนะครับ ตามนั้น อ่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะ เราจะคาร่างรีไวซ์กันแบบนี้จริงๆเหรอ เราจะไม่กลับเป็นคนกันก่อนเหรอ อ่า เราสับก่อนหนึ่งที แล้วก็ดึงออก นี่ แล้วเราก็กลับไปคนแล้ว ดีนะ ที่นึกออกอ่ะ <laughs> ไม่งั้นนะอยู่ร่างนี้ยาว อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ วันนี้ชุดเดิมเลยอ่ะสงสัยชอบชุดนี้แน่เลย บ๊ายบาย